สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม มาแล้วครับกับลุงโบ้channel ครับพี่น้อง ครับพี่น้องมื้อนี้ลุงโบ้พาพ่อแม่พี่น้องมากินยำหอยนางรมครับพี่น้องเผ็ดแดงเดือดครับพี่น้องมื้อนี้ผักแกล้มเฮาก็มียอดกระถินครับ สดๆเลยแล้วก็สลัดออร์แกนิกเนาะครับเนาะทั้งสองฝั่งครับพี่น้องมาๆครับพี่น้องแซ่บๆนำกันกับลุงโบ้ครับ เป็นจังไดแน่นอนครับปีใหม่หลังปีใหม่แล้วฟื้นกันเบิดสุผู้สุคนบ่ครับ <laughs> พี่น้องโอ้ยคักอยู่ครับเป็นเมนูแก้ส่วงก็ว่าแม่นเนาะครับ นุ่มละมุนในปากดีครับพี่น้อง สวงบาก <laughs> โอ้ได้การคักอีหลีครับพี่น้อง เป็น <coughs> เมนูแก้ส่วงแล้วครับ สะลึมสะลือจักหน่อยนี่ ซดเมนูนี่เข้าไปนี่ บอกว่ามีแฮงท้องครับพี่น้อง ลางเทื่อสังสรรค์กันเนาะครับ หลังจากปีใหม่แล้ว เอาเมนู เอาเมนู เมนูนี่ไปลองเบิ่งครับ แซ่บอีหลี เฮ็ดแบบน้ำยำนัวๆจักหน่อยครับ ผักอยู่ครับ นี่ครับ ช่วงว่าง อืม อืม แซ่บละมุน ยันคำสุดท้ายครับพี่น้อง เอามาหน่อยโพดครับ ครับพี่น้องลุงโบต้องขอลาไปก่อนครับพี่น้อง ในคลิปนี้ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงโบนำเด้อครับพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ลุงโบเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะครับพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับพี่น้อง ไปแล้วครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ